สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้พามาลงห้วยค่ะ มาตึกแหค่ะ บ่มีปลาบ่มี ไปเบิ่งกันค่ะ ว่าจะมีปลาบ่ น้ำห้วยค่ะ ขาดเบิดแล้วค่ะ ขาดว่างเบิดแล้ว เป็นบวกเป็นหยังล่ะค่ะ แถวนี้ บ่ได้มาเบิ่งไต่เขียดเนาะค่ะเนาะ ไต่เขียดหน่อยนะ หม่องนี้ก็ยังมีน้ำแน่อยู่ค่ะนี่ แต่บ่หลายเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหม่องใหม่ค่ะ ค่ะ มาทางนี้ค่ะ น้ำก็ยังหลายเติบอยู่ค่ะ ยังเกาะ บ่คือปีกายเนาะ แหนงหน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยง มันอยู่ใกล้หม่องน้ำหดนี่ก็สิเกิดดีอยู่ ปีกายในกุ้งหลายค่ะแถวนี้ น้ำมันบกกว่านี้ น้ำมันยังไหลอยู่ หมุนปลามา มันหลอกหวยไหมคะนี่ มาไต่เขียดพอดีพอดีเลยนี่ หันห่อนเลย มันบกละแถวนี่ ค่ะ อุ้ย นกติดด่าง นกติดด่างตายค่ะ เอาด่างมาใส่นี่นะ เป็นทราย ไต่เขียดพอดีพอดีค่ะนี่ แถวนี่ ลงมาบ่ มา ลงมา แมวลงมา หึ จุด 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 ไหว ลงห้วยค่ะ ลงห้วย มา ลงมา โอ้ย มาขัวเขียดทรายนะ
เราเห็นได้
นะคะ นี่ห้วยค่ะนี่ แห้งเบิดแล้วค่ะ น้ำแห้งเบิดแล้ว
อ้าว จักเด่นมาก
เอาด่างมาใส่นี่เนาะค่ะ นกติด ตายคาด่างเลย อุ้ย มาแห้งแล้วค่ะ พอดีไต่เขียดหน่อยค่ะ เขียดแตะ เบิ่งแถวนี้ค่ะน้ำ บกเบิดละค่ะแถวนี้น้ำ พอดีมาไต่เขียด ถึงสถานที่ไต่เขียดเลย
แม่น่ากลัว
ค่ะแต่ว่าผมยังมีน้ำอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้ำมีค่ะ มีบ่หลายเนาะค่ะแถวนี้ มันมีแยงเนาะค่ะมาสอนเบิ่งกุ้งเนาะค่ะ
เห็นป่า
พี่กายมาสอนอยู่นี่ กุ้งก็คือจังมีพอได้กินอยู่ค่ะแต่ตัวนี้น้ำยังหลายอยู่ค่ะ
อะไรเนี่ย น้ำท่วมอัน
มีเฟื่องเนาะเขาจะเอาเฟื่องมายังเนาะนี่เนาะ
อะไร
อูดหนูบอกคืออีหยัง เขาจะเอามากินข้าวปลาบ่ นิดหน่อยบ่นะคะ น้ำหัวอยู่นี่มีหลายอยู่แล้วค่ะเนาะ มึงมันขึ้นไปยังล่ะค่ะหมาก็ได้คุณ
น้ำนี่นาไว้แต่อาบน้ำตรงนี้
มันจะขึ้นไปเทิงนู่น
แม่น่าไว้อาบน้ำตรงนี้
โอ้ยอาจจะได้ลูกน้ำหอย นี่ปิง เอาถูกปะ กลับมาทางพี่
ไม่
ค่ะ มันมีป่าค่ะ มีทั้งโฮมทั้งเทิงอยู่แล้วค่ะเนาะ ไปบ่ได้ข้างนี้หวย จืด สมุนกันเล่นเลาะอยู่
จะพ่อว่าอย่างนี้น่ะ
ไว้หันละลูก น้ำยังไหลอยู่ค่ะแถวนี้
ไปลูกของขวัญลูก
น้ำไม่เลี้ยงเพิ่น บ่มีน้ำมันละบ่เกิดนอค่ะ
แม่มันสูง แม่มันสูงเจ๋ตรงนี้มันสูงหลักขึ้นไป
ต้นกล้วยขาดน้ำ ขึ้นมาละค่ะมันบ่ได้บ่มี มาตึกอยู่หนองเจ้าของเนาะค่ะเนาะ แต่บางครั้งมันสิได้อยู่หนองเจ้าของก็ได้น้ำหลายหลาย ปลาอันนั้นมีอยู่ค่ะเลี้ยงไว้แต่สิได้บ่ได้ ค่ะ บ่ได้ค่ะปลาก็ได้สิได้มา ทอดไข่กินค่ะ นะคะได้ซ้ำนี่ค่ะ บ่ได้เนาะค่ะน้ำมันหลาย ค่ะเอาค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าสิได้ปลาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะคะเด้อ จะได้มีกำลังใจมาเฮ็ดคลิปมาลงให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ